แปด ปสูรสุตตนิเทศ อธิบายปสูรสูตร ว่าด้วยปริพาชกชื่อปสูระ พระสารีบุตรเถระจะกล่าวอธิบายปสูรสูตรดังต่อไปนี้ ห้าสิบเก้า พระผู้มีพระภาคตรัสว่า สมณพราหมณ์เป็นอันมาก ย่อมกล่าวความหมดจดในธรรมนี้เท่านั้น ไม่กล่าวความหมดจดในธรรมเหล่าอื่น บุคคลอาศัยศาสดาใด ก็กล่าวศาสดานั้นว่าดีงาม ในเพราะทิฏฐิของตนนั้นเป็นผู้ตั้งอยู่ในปัจเจกสัจจะ คำว่าย่อมกล่าวความหมดจดในธรรมนี้เท่านั้น อธิบายว่า ย่อมกล่าวคือพูดบอกแสดงชี้แจง ความหมดจด คือความสะอาด ความบริสุทธิ์ ความหลุดไปความพ้นไป ความหลุดพ้นไปในธรรมนี้เท่านั้น ได้แก่กล่าวคือ พูดบอกแสดงชี้แจงความหมดจด คือความสะอาดความบริสุทธิ์ ความหลุดไปความพ้นไป ความหลุดพ้นไปว่าโลกเที่ยง นี้เท่านั้นจริงอย่างอื่นเป็นโมฆะ โลกไม่เที่ยง โลกมีที่สุด โลกไม่มีที่สุด ชีวะกับสรีระเป็นอย่างเดียวกัน ชีวะกับสรีระเป็นคนละอย่างกัน หลังจากตายแล้วตถาคตเกิดอีก หลังจากตายแล้วตถาคตไม่เกิดอีก หลังจากตายแล้วตถาคตเกิดอีกและไม่เกิดอีก ย่อมกล่าว คือพูดบอกแสดงชี้แจงความหมดจด คือความสะอาด ความบริสุทธิ์ ความหลุดไป ความพ้นไป ความหลุดพ้นไปว่า หลังจากตายแล้วตถาคตจะว่าเกิดอีกก็ไม่ใช่ จะว่าไม่เกิดอีกก็ไม่ใช่ นี้เท่านั้นจริง อย่างอื่นเป็นโมฆะ รวมความว่าย่อมกล่าวความหมดจดในธรรมนี้เท่านั้น คำว่าไม่กล่าวความหมดจดในธรรมเหล่าอื่น อธิบายว่าย่อมทิ้ง ละทิ้งทอดทิ้ง วาทะอื่นทุกอย่างนอกจากศาสดา ธรรมที่ศาสดากล่าวสอน หมู่คณะ ทิฏฐิ ปฏิปทา มรรคของตน กล่าวอย่างนี้คือพูดบอกแสดงชี้แจงอย่างนี้ว่า ศาสดานั้นมิใช่สัพพัญญู ธรรมมิใช่ศาสดากล่าวสอนไว้ดีแล้ว หมู่คณะไม่ใช่ผู้ปฏิบัติดีแล้ว ทิฏฐิไม่ใช่สิ่งที่เจริญ ปฏิปทามิใช่ศาสดาบัญญัติไว้ดีแล้ว มรรคมิใช่ทางนำออกจากทุกข์ ในธรรมนั้นไม่มีความหมดจด ความสะอาดความบริสุทธิ์ความหลุดไป ความพ้นไป หรือความหลุดพ้นไป คือในธรรมนั้นสัตว์ทั้งหลายย่อมหมดจดสะอาดบริสุทธิ์หลุดไปพ้นไป หรือหลุดพ้นไปไม่ได้ สัตว์ทั้งหลายเป็นผู้เลว คือทราม ต่ำทราม น่ารังเกียจ หยาบช้า ต่ำต้อย รวมความว่าไม่กล่าวความหมดจดในธรรมเหล่าอื่น คำว่าบุคคลอาศัยศาสดาใด ในคำว่าบุคคลอาศัยศาสดาใด ก็กล่าวศาสดานั้นว่าดีงาม ในเพราะทิฏฐิของตนนั้น อธิบายว่าอาศัยคืออิงอาศัย ติด ติดแน่น ติดใจ น้อมใจเชื่อศาสดา ธรรมที่ศาสดากล่าวสอน หมู่คณะปฏิปทา มรรคใด คำว่าในเพราะทิฏฐิของตนนั้น ได้แก่ ในเพราะทิฏฐิของตน คือในความถูกใจของตน ความพอใจของตน ลัทธิของตน คำว่ากล่าวว่าดีงาม ได้แก่กล่าวว่างาม คือกล่าวว่าดี กล่าวว่าฉลาด กล่าวว่าเป็นนักปราชญ์ กล่าวว่ามีญาณ กล่าวว่ามีเหตุผล กล่าวว่ามีคุณลักษณะ กล่าวว่าเหมาะแก่เหตุ กล่าวว่าสมฐานะ ในเพราะ สัทธิของตน รวมความว่าบุคคลอาศัยศาสดาใด ก็กล่าวศาสดานั้นว่าดีงาม ในเพราะทิฏฐิของตนนั้น คำว่าสมณพราหมณ์เป็นอันมาก เป็นผู้ตั้งอยู่ในปัจเจกสัจจะ อธิบายว่าสมณพราหมณ์เป็นอันมาก เป็นผู้ตั้งอยู่ คือเป็นผู้ตั้งมั่น ติด ติดแน่น ติดใจ น้อมใจเชื่อในปัจเจกสัจจะ ได้แก่ตั้งอยู่ คือตั้งมั่น ติด ติดแน่น ติดใจน้อมใจชื่อว่าโลกเที่ยง นี้เท่านั้นจริง อย่างอื่นเป็นโมฆะ โลกไม่เที่ยง ตั้งอยู่ คือตั้งมั่น ติด ติดแน่น ติดใจ น้อมใจเชื่อว่า หลังจากตายแล้วตถาคตจะว่าเกิดอีกก็มิใช่ จะว่าไม่เกิดอีกก็มิใช่ นี้เท่านั้นจริง อย่างอื่นเป็นโมฆะ รวมความว่า สมณพราหมณ์เป็นอันมาก เป็นผู้ตั้งอยู่ในปัจเจกสัจจะ ด้วยเหตุนั้น พระผู้มีพระภาคจึงตรัสว่า สมณพราหมณ์เป็นอันมาก ย่อมกล่าวความหมดจดในธรรมนี้เท่านั้น ไม่กล่าวความหมดจดในธรรมเหล่าอื่น บุคคลอาศัยศาสดาใด ก็กล่าวศาสดานั้นว่าดีงาม ในเพราะทิฏฐิของตนนั้น เป็นผู้ตั้งอยู่ในปัจเจกสัจจะ หกสิบ พระผู้มีพระภาคตรัสว่า สมณพราหมณ์เหล่านั้นเป็นคนอยากพูด เข้าไปสู่บริษัทแล้ว จับคู่กล่าวหากันและกันว่าเป็นคนพาล สมณพราหมณ์เหล่านั้นอาศัยสิ่งอื่นแล้ว ย่อมกล่าวถ้อยคำขัดแย้งกัน อยากได้ความสรรเสริญก็กล่าวยกตนว่าเป็นผู้ฉลาด